มาพี่น้อง สบายดีสวัสดี FC สุขทุกคนเด้อ พักเที่ยง มาเฮ็ดกินเพชร ปิ้งซี้นหมูพี่น้อง ซื้อหมูจากตลาดมาเมื่อวาน เอือบใบแล้วล่ะ เอือบใบเมื่อเช้านี้ สิเฮ็ดปิ้งหมูเนาะ สิได้บ่พ้นกินกับตำบักหุ่งอีกแล้ว สามปิ้งพี่น้อง ย้ายถ่านพี่น้อง ย้ายไฟมาอยู่ข้างนี้ซะ ค่อยปิ้งไปเนาะ หาแนวกินกับตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง เอ้ย หาตำบักหุ่งกินกับปิ้งหมูก่อน เอาหน่วยใดดีวะ เอาหน่วยบ่ใหญ่ ต้นหมากหุ่งต้นนี้แปลกพี่น้อง ต้นเดียวค่ะ มีหลายแบบหมากหุ่งค่ะ มีหมากหน่วยน้อยยาว แล้วก็หน่วยนี่ แบบนี้ นี่ แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าบักหุ่งอีสังวะ มีหน่วยยาว นี่เห็นบ่ นี่สิเป็นหน่วยยาว นี่ก็หน่วยยาว ในพวงหนึ่งค่ะ มันสิมีสองสามแบบ นี่ก็หน่วยยาว นี่ผัดหน่วยบ่ยาวหั้นนะ เออ แปลกเลยพี่น้อง นี่ก็หน่วยยาวข้างนี่ เอาหน่วยนี้ซะ เออ เอาหน่วยยาวซะพี่น้อง ต้นนี้ก็มีบักหุ่ง ซ้ำสิกิน เดี๋ยวเราสิเอาไปซอยพี่น้อง ซอยตำกิน นั่งเผาปิ้งหมูพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วเด้ ปิ้งแป๊บเดียว ปิ้งแหมๆ จั่งแซ่บ ซอยบักหุ่งตำ บ่ได้เอาแนวขูดบักหุ่งมาแต่ว่า เอาบ่วงนะ ขูดเปลือกมันออก ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ทำหน่อยแล้วสั่งเขาอยู่ได้ปะเบิ่งงัวให้แน่ มาพี่น้อง สิตำหมากหุ่งกินข้าวเที่ยง ตำแบบโบราณโบราณ ใส่หัวผักเทียมสาม แป้งนัวเนาะพี่น้อง บ่ใส่หลายดอก ย้าน FC ตกใจ มีน้ำตาลหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไปเลย จังซี่แหละพี่น้อง บรรยากาศอยู่นาเงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนเนาะพี่น้อง ครกอยู่นาก็ครกน้อยหน่อย หมากหุ่งหน่วยน้อยๆ ก็เต็มครกแล้ว เพราะว่าครกมันน้อย ດຽວ ແລ້ວ. ຄົກນ້ອຍພິລຶກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ບ້ານກໍມີຄົກໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າມັນກໍໃຫຍ່ແຮງຫັ້ນນະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເອົາອອກມານະ. ຄັນວ່ານ້ອຍກໍນ້ອຍໂພດ ໃຫຍ່ກໍໃຫຍ່ໂພດ. ປາແດກຫອມອີ່ຫຼີ. ຕຳບັກຫຸ່ງແບບນີ້ກໍຄືຕຳບັກຫຸ່ງແບບໂບລານພີ່ນ້ອງ ໃສ່ປາແດກ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນປາແດກຊື້ເນາະ. ໃສ່ໝາກນາວ ໝາກນາວກໍກົກຢູ່ບ້ານ ນ້ຳຫຼາຍໆ ເຜືອກໜຶ່ງກະສົມ. ເຮັດຄືຫຼິ້ນຫັ້ນໜ້ອຍ ແຕ່ວ່າເຮັດກິນອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ແປ້ງນົວເພີ່ມອີກນິດໜຶ່ງ. ຊີມກ່ອນ. ໂອ້ຍ ມັນບ່າຍ 4 ບ່າຍ 3 ລະ 2 ໂມງປາຍ. ຕຳບັກຫຸ່ງໂບລານ.
เอาพวกเขาลงมาอันตุ่มไข่ยัง
ต้มไข่แต่ขึ้นนี่เพิ่นบอก
มาเด้อบ่ได้กิน กินปลาทางหนึ่งก็ยังบ่เบิดยังปลา
อ๋อของกินแต่คืนนี้ผู้พี่น้อง อันนี้ก็ปิ้งสุกแล้วล่ะหน้าตาน่ากินมาก ไปหอนเออหยาบเฮ้ยหมูจะว่าเอือบเข้มกับว่าจะ
ผม
อีสังสมตำ
ขาม
มะขามกุ้งนี่สมขอมาเขายังกินได้นิดเดียวมีแต่น้ำมันหมูในมือพอดีได้เขาบติดมา
ด่างแล้วบ่นี่
ล้างเรียบร้อยเขาล้างกินกับข้าวปุ้นมื้อเช้านี่กิน บ่เห็น
สิตำบักหุ่งก่อน
หมดแสบปันได
ไปเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
ตำบักหุ่ง
สิกินอีสังจะอยากอีสังเลยคืออยากอีสังหอยแครงเนาะเออท่านบอกไม่หอยแครงบ้านนี่ก็กินข้าวปุ้นต้มข้าวอยู่เนาะ ຢາກບໍ່ສົມສັກ? ມາເດີ້ພີ່น้อง กินข้าว ก็พากันกิน ถ้ากินนำหลัง หมาก็อยากกินข้าวอยู่พี่น้อง ให้หมากินก่อน เอา หมาตัวนี้มากินแต่ตอนเลย ลูกสมศักดิ์ หมามากินตอน เดี๋ยวเฮากินข้าวก่อนพี่น้อง ตำหมากหุ่ง ต้มไข่แจ่วผัก หลังจากกินข้าวแล้วเนาะพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ขึ้นมาหลกข้าวจากไฮ่นี่เนาะ ไฮ่นี่มันถี่พี่น้อง หลกจากไฮ่นี่มาใส่ มาดำไฮ่นี่เนาะ เสาสามข้างเดียวก็ยังบ่ทันได้แล้วเลยพี่น้อง ต้องซ่อมคู่ไฮ่ ไฮ่น่ะก็มีให้ซ่อม ไฮ่นี่ก็มีให้ซ่อม พอแล้วละพี่น้อง ซ่อมแจนี่พอแล้วมื้อนี้ มื้อหน้าก็เอาปุ๋ยมาใส่เนาะ พอแล้ว แล้วก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ละพี่น้อง อีแม่อยู่หัวนาพู้น ลาวไปเลี้ยงควายแล้ว สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง มื้อหน้าซ่อมใหม่ แต่ว่าซ่อมไฮ่อื่น เจอกันใหม่เนาะพี่น้อง คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย